เย้ฉลอง ห้าหมื่น sub จะมีช่องไหนเนี่ยที่มันจะโชคดีเหมือนผมบ้างนะครับได้ฉลอง ห้าหมื่น sub เนี่ยสองรอบด้วยกันว่าแต่ว่าไม่เอารอบที่สามเลยนะสองรอบพอสวัสดีครับมิตรรักแฟนๆดราก้อนบอลทั้งหลายนะครับคุณคุ้นหน้าผมกันใช่ไหมล่ะแน่นอนแหละผมเนี่ยฮะเจ้าของช่อง OverReview นะครับแน่นอนใครนะครับที่ติดตามผมในช่วงหลังๆเลยเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาผมสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าไปติดตามใน Facebook Fanpage หรือ Facebook ส่วนตัวหรือ YouTube นะครับในยุคเก่าเลยตั้งแต่ช่องเก่าเลยเนี่ยก็คงจะคุ้นหน้าผมเนี่ยน่าดูเลยแหละนะก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมีช่องเก่านะแต่ว่ามันโดนแบนไปแล้วช่องเก่าผมเลยเนี่ยถูกแบนไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับโดยมียอด Subscribe ประมาณ ห้าหมื่น sub และนี่ฮะหนึ่งปีพอดีเป๊ะๆเลยนะวันเนี้ยที่ผมลงคลิปนะครับหนึ่งปีเป๊ะๆเลยผมกลับมามียอด sub นะครับเท่าเดิมแล้ว ห้าหมื่น sub นะครับเป็นอันว่าผมขอโมเมแล้วกันว่าผมมียอด sub หนึ่งแสน subscribe โอ้แบบนี้ก็ได้เว้ยเอาเป็นว่านะครับคือใครมันจะโชคดีอย่างผมนะครับสามารถมียอด Subscribe นะครับได้ ห้าหมื่น sub สองรอบเลยนะครับแต่รอบที่สามนี้ผมพูดไปแล้วว่าไม่เอาแล้วนะเนื่องด้วยว่าวันนี้เนี่ยครบรอบหนึ่งปีนะครับในการทำช่อง YouTube ใหม่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้านับรวมสองช่องนะครับผมทำ YouTube มาประมาณสองปีนิดๆนะครับประมาณสองปีสามเดือนประมาณอย่างเงี้ยแหละครับก็ถือว่าระยะเวลาถือว่าแก่กล้าวิชาในการทำ YouTube เนี่ยสองปีสามเดือนนะครับซึ่งถามว่ามันโตไหมคือมันไปแบบว่าสะดุดล้มนิดนึงนะครับเมื่อช่วงปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาได้ผมก็รู้สึกโอเคนะคืออย่างน้อยเลยเนี่ยยอด sub มันกลับมาได้เท่าเดิมยอดวิวเนี่ยก็ถือว่าโอเคขึ้นนะครับและอย่างที่มีมากที่สุดเลยนะครับคือตอนที่ผมล้มไปในตอนนั้นเนี่ยมีหลายคนนะครับพยายามจะช่วยเหลือผมนะครับผมรู้สึกโอ้โคตรประทับใจเลยและวันนี้นะครับผมกลับมาที่ ห้าหมื่น subscribe กับหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับแน่นอนหลายต่อหลายคนนะครับก็อาจจะไม่รู้จักผมเลยนะครับว่าผมเป็นใครมายังไงนะครับเติบโตจากกระบอกไม้ไผ่หรือเปล่านะครับวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำตัวเองแล้วกันนะครับว่าผมเป็นใครผู้ใดมาจากใดเด้อโดยผมนะครับชื่อเล่นชื่อเล่นว่า X นะครับอายุ ยี่สิบสี่ ย่าง ยี่สิบห้า ปีนะครับก็ไม่แก่นะจบปริญญาตรีมานะครับมาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับหรือมกรุงเทพนั่นแหละครับวิชาการตลาดซึ่งหลายคนก็ถามว่าการตลาดมันเกี่ยวอะไรกับการทำ YouTube หรออ๋อจริงๆไม่เกี่ยวครับแต่เป็นนั้นว่าผมเอาวิชาการตลาดและกันมาทำ YouTube ได้อะเดี๋ยวผมค่อยเล่าแล้วกันว่ามันทำยังไงนะซึ่งในตอนแรกนะครับผมกะว่าผมจะทำเป็น คิว แอนด์ เอ นะครับก็คือเอาคำถามจากแฟนๆนี่แหละมาตอบแต่ว่าผมลืมตั้งคำถามใน Facebook ครับเอาเป็นนั้นว่าตอนเนี้ยผมไม่มีคำถามนะครับจากแฟนๆแต่มันก็จะมีคำถามหลายคำถามนะครับที่ผมเนี่ยถูกถามมาโดยตลอดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือ OverReview นะครับในช่องของทางของ YouTube นะครับผมก็เลยเอามาแล้วกันว่ามันมีหลายเรื่องนะที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับตัวผมนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเปิดเผยสักเท่าไหร่นะครับเพราะผมก็รู้สึกว่าไม่รู้จะพูดไปทำไมอ่ะก็ไม่ได้แบบว่าต้องการจะมาประกาศประกาศว่าเป็นคนยังไงนะครับก็ผมนะครับทำช่อง OverReview หลายคนคงสงสัยว่าผมเนี่ยดูดราก้อนบอลครั้งแรกเนี่ยตอนไหนอายุเท่าไหร่แล้วก็ดูภาคไหนใช่ไหมครับผมดูครั้งแรกนะครับตอนอนุบาลสองกี่ขวบวะน่าจะ ห้าหก ขวบประมาณเนี่ยตอนนั้นผมดูเป็นดราก้อนบอลรู้สึกจะเป็นภาค จี ที นะครับตอนนั้นมันฉายช่องเก้าครับก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ดูดราก้อนบอลนะครับแต่ก็ดูแบบผ่านๆนะเพราะตอนนั้นเลยเนี่ยพูดตามตรงว่า ผมก็ไม่ได้ติดดราก้อนบอลสักเท่าไหร่ในยุคสมัยผมเลยเนี่ยมันยังเป็นแบบว่าเป็นวิดีโออ่ะในการดูนะครับตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าผมจะติดการ์ตูนมากที่สุดเลยเนี่ยน่าจะเป็นเซนไซย่านะพูดตรงๆว่าผมเป็นติ่งเซนไซย่ามาก่อนนะแล้วก็มีพวกโดราเอมอนบ้างมีสกูปปี้ดูสกูปปี้ดูดูนะตอนเด็กอ่ะมันก็ประมาณนี้แหละครับก็เด็กๆอ่ะเนาะมันก็เลือกเสพไม่ได้เยอะนะครับยิ่งยุคในสมัยผมเลยเนี่ยคือถ้าพ่อแม่เนี่ยซื้อการ์ตูนอะไรมาให้ดูก็ต้องดูตามที่พ่อแม่ซื้อมาถูกไหมครับและผมเนี่ยเริ่มมาดูดราก้อนบอลจริงจังนะครับตอนอนุบาลสามนะครับเพราะว่าพี่ชายของผมเลยเนี่ยเขาชอบดราก้อนบอลนะครับเป็นพี่แบบว่าลูกพี่ลูกน้องอ่ะก็ชอบดราก้อนบอลนะครับเขาก็ซื้อมาดูนะครับซึ่งตอนนั้นเลยเนี่ยโอ้มันแพงนะในการดูดราก้อนบอลสำหรับเด็กคนหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็ได้ดูนะก็เป็นตั้งแต่ดราก้อนบอลภาคเด็กเลยนะครับจนถึงภาคของเซลนะครับภาคจอมมารบูตอนนั้นรู้สึกไม่ได้ดูรู้สึกว่าในตอนนั้นในไทยเนี่ยมันจะหายากนะครับในภาคจอมมารบูซึ่งตอนนั้นก็ดูไปก็ถามว่ารู้เรื่องไหมก็พูดตามตรงว่าก็ดูเอาสนุกนะก็ไม่ได้เสพเรื่องราวสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอผมขึ้นป หนึ่งนะครับตรงข้ามบ้านผมเลยเนี่ยจะเป็นร้านเช่าหนังสือนะครับเป็นหนังสือการ์ตูนนะครับเล่มละสองบาทมั้งสมัยนี้ไม่รู้ว่าเขาจะคิดกันเล่มเท่าไหร่นะหรืออาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะผมก็เลยได้อ่านการ์ตูนหลายเรื่องนะครับก็อาจจะเป็นดราก้อนบอลบ้างวันพีซเลยสมัยนั้นนารูโตะตอนนั้นแม่งเผ็ดพีคมากๆเลยนะครับคือหลายเรื่องมากๆเลยซึบาสะผมก็อ่านนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอ่านการ์ตูนหลายเรื่องมากๆแต่หลายคนไม่รู้ไงคือส่วนใหญ่ผมก็ทำแต่ดราก้อนบอลใช่ไหมครับเพราะผมรู้สึกว่าผมชอบดราก้อนบอลแล้วก็ไม่ค่อยมีใครทำเกี่ยวกับดราก้อนบอลสักเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าโอเคเรามา way นี้และกันทางนี้และกันนะครับในการทำเกี่ยวกับดราก้อนบอลอ่ะหลายคนก็คงสงสัยว่าทำ YouTube เนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากอะไรทำไมถึงทำนะครับอันนี้ผมไม่เคยพูดหรือบอกใครเลยนะอาจจะเคยบอกนะแต่แบบว่าบอกแบบแป๊บๆไม่เคยแบบบอกเป็นจิจจลักษณะนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อผมมาจากการที่ผมก๊อปปี้เพื่อนผมนะฮะก๊อปปี้ยังไงใช่ไหมคือเพื่อนผมเนี่ยเขาอยากจะทำเป็น Facebook นะครับเป็นแฟนเพจเกี่ยวกับการรีวิวหนังซึ่งผมก็รู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจดีเพราะผมก็ชอบดูแบบว่าเป็นซีรีส์เป็นหนังอ่ะการ์ตูนอนิเมะก็ดูใช่ไหมผมรู้สึกว่าเอออยากจะทำว่ะแต่ถ้าเราไปทำ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนผมมันจะต้องด่าได้เลยว่า X มึงขี้ก๊อปมากๆเลยนะมึงก๊อปกูใช่ไหมผมก็เลยเอ้ยเราไม่ได้ก๊อปนะผมก็เลยแบบว่าไปทำเป็น YouTube แทนนะครับแรกๆก็ทำรีวิวหนังนะ สองสาม อันแรกแต่สักพักรู้สึกว่าอยากจะทำดราก้อนบอลไม่รู้ทำไมนะตอนนั้นโดนบันดาลใจอยากทำดราก้อนบอลทั้งที่ผมเนี่ยดูดราก้อนบอลภาคซุปเปอร์เนี่ยถามว่าดูตลอดไหมตอนนั้นเอาพูดตามตรงเลยนะคือดูจบไปแล้วรอบนึงแต่ตอนนั้นมันยังไม่ได้จบเรื่องนะเอาเป็นว่าดูไปแล้วแล้วก็ดองไว้กะจะดูอีกทีนึงแต่อยู่มาวันนึงมีรุ่นพี่ผมมาถามผมว่าเฮ้ยเอ็กซ์มึงไม่ทำเกี่ยวกับดราก้อนบอลวะเห็นมึงชอบดราก้อนบอลดีผมก็เลยเออก็ลองทำดูก็ได้นะแต่ก็จะมีบางคนมาบอกนะว่าอย่าทำเลยทำเกี่ยวกับการ์ตูนน่ะโดนด่าแน่นอนผมก็เออไม่เป็นไรซึ่งผมเริ่มจากศูนย์เลยนะเพราะว่าอย่างแรกนะ Photoshop ทำไม่เป็นตัดต่อไม่เป็นอะไรไม่เป็นเลยแล้วก็อัดเสียงไม่ได้ใช้ไมค์นะครับไม่ได้ใช้ไมค์แบบว่าไมค์ตั้งโต๊ะแบบเนี้ยก็จะเป็นแบบว่าใช้มือถือ iPhone สมัยนู้นนะ iPhone สี่ เอส มั้งหรือ iPhone ห้าจำไม่ได้ประมาณนี้แหละรู้สึกอ่าน่าจะเป็น iPhone ห้านะก็อัดเสียงลงแล้วก็พากลงนะครับซึ่ง คลิปแรกในการทำดราก้อนบอลมันแบบโคตรประสบความสำเร็จเลยนะในสมัยนั้นคือยอดคนดูแบบ สามแสน สี่แสน เลยสำหรับคลิปแรกนะก็คือทำเกี่ยวกับร่างต่างๆดราก้อนบอลผมก็เลยค้นพบว่าเอ้ยฉันชอบเว้ยในการทำคลิปดราก้อนบอลพูดแล้วแบบมันสนุกมากๆเลยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำคลิปอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นการรีวิวหนังเนี่ยสองสามคลิปแรกผมใช้สคริปต์หมดเลยแต่หลังๆนะฮะผมไม่ใช้แล้วสคริปต์เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าจะทำให้มันดีแล้วแบบว่าให้เหมือนกับเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยวิธีนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็คือพูดโดยไม่มีสคริปต์แต่ก็ต้องมีแก่นสารด้วยนะไม่ใช่แบบว่าพูดไปเรื่อยนะก็คือก็ต้องมีแบบว่าหัวเรื่องคร่าวๆว่าวันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรเรื่องอะไรนะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับทำแบบว่าทำเล่าเกี่ยวกับดราก้อนบอลนะครับมาพูดแล้วก็ให้เห็นหน้าด้วยเพราะว่าต้องการแสดงถึงความจริงใจเอาง่ายๆนะขี้เกียจตัดต่อด้วยในตอนนั้นน่ะคือเอาแบบว่าให้ทุกคนรู้สึกแบบว่าเข้าถึงได้ง่ายๆครับแล้วก็ตอนนั้นคิดว่ามันก็แปลกดีเพราะผมก็ไม่เคยเห็นใครนะครับที่ทำคลิปใน YouTube เกี่ยวกับอนิเมะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือแบบว่ารีวิวอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเห็นหน้ากันนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะโดยผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ทำเห็นหน้ามันก็แปลกดีซึ่งตอนนั้นยอดวิวเยอะนะแรกๆก็โดน dislike เยอะนะแต่หลังๆเหมือนคนเข้าใจว่าทำไมถึงเอาให้เห็นหน้าเงี้ยก็ยอดวิวเยอะมากๆแล้วก็จนมาวันหนึ่งมั้งผมก็รู้สึกผมเริ่มพักแล้วกับการเอาหน้าออกนะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันเริ่มเบื่อๆผมเป็นคนขี้เบื่อครับทำอะไรไปสักพักก็เบื่อเงี้ยก็เลยแบบว่าเปลี่ยนบ้างนะครับเปลี่ยนแนวเปลี่ยนสไตล์บ้างจนทำไปเรื่อยๆจนช่อง ห้าหมื่น sub นะช่องเก่านะ ห้าหมื่น sub กว่าๆแล้วก็ช่องโดนแบนไปด้วยสาเหตุอันใดก็ไม่รู้แล้วก็กลับมาทำช่องใหม่แล้วก็ทำมาเรื่อยๆครับก็คือทำด้วยใจรักจริงๆเลยนะทำแบบเข้าเนื้อบ้างขาดทุนบ้างแล้วก็เสียเวลาด้วยครับเพราะว่าทำ YouTube มันไม่ได้ได้เงินดีอะไรครับเงินเดือนเดือนหนึ่งนะครับรู้สึกได้เดือนแรกอันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะเดือนแรก สามพัน บาทเลยเนี่ยรู้สึกจะได้ไปเมื่อสักประมาณเดือนสองเดือนสามของปีนี้มั้งหรือว่าเดือนสี่วะประมาณนี้แหละแต่ว่าโอ้โหมันไม่คุ้มนะได้เงินมา สามพัน บาททำมาแบบห้า หก เจ็ด แปดเดือนน่ะกว่าจะได้เงิน สามพัน บาทแรกโอ้โหมันแบบโคตรเหนื่อยเลยแต่ว่ามันก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำเป็นความสุขนะครับก็แล้วแต่คนจะชอบแล้วกันเนาะแล้วก็อาจจะมีคนหลายคนถามอีกว่าผมเรียนอะไรอ่ะผมตอบไปแล้วใช่ไหม <laughs> ว่าเรียนบริหารนะครับเรียนการตลาดนะครับซึ่งผมก็เอามาปรับใช้นะกับการทำ YouTube ก็คือจะเห็นง่ายๆเลยนะครับคือผมพยายามนะครับมีการพูด present งานเนี่ยหรือ present การพูดเนี่ยให้เหมือนกับว่าเป็นนักการตลาดที่สุดคือทำให้ทุกคนเนี่ยสนใจในคลิปมากที่สุดนั่นแหละครับคือผมมาปบผมด้อยผมไงปมด้อยผมเนี่ยคือผมตัดต่อไม่เก่งอันนี้พูดตามตรงผมตัดต่อไม่เก่งนะครับจะให้ผมมาทำเอฟเฟกต์นะครับเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าออกมาจากตัวผมผมทำไม่เป็นครับเพราะว่าไม่ได้เรียนมาแต่ก็พยายามฝึกอยู่นะพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละครับแล้วก็อาชีพปัจจุบันโอ้โหเยอะเลยนะครับทำชาไข่มุกนะครับขาย figure โมเดลในแฟนเพจทำ YouTube อ่าทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษานะครับบางบางเพจนะครับเป็นที่ปรึกษาบางเพจนะครับเอาเป็นว่าทำเกี่ยวกับการคิดคอนเทนต์นะครับผมไม่บอกแล้วกันเพราะว่าทำเบื้องหลังนะครับแล้วก็อัดเสียงพากย์บางอันอ่าบางบางบางคอนเทนต์นะครับผมไปอัดเสียงพากย์ในการช่วยนะครับบางช่องนะครับก็แค่นี้แหละอาชีพหลักๆนะครับแต่หลักๆแล้วเนี่ยที่ตอนนี้ทำมาหากินแบบว่าเงินเข้ามาแล้วกินเยอะที่สุดเลยตอนนี้ก็คือทำร้านชานมไข่มุกนะครับเพราะว่าส่วนที่เหลือเลยเนี่ยมันเป็นแบบว่า job ค้างคาว YouTube ก็ไม่ได้ตังค์เยอะอะไรนะครับแล้วก็ ผมมีแฟนแล้วอ่าตอนนี้ผมมีแฟนแล้วนะครับคนหนึ่งนะครับก็ถ้าใครติดตามผมก็จะทราบว่าผมมีแฟนแบบคบมานานแล้วก่อนทำ YouTube อีกปีนี้ก็เข้าปีที่เจ็ดแล้วไม่รู้มันจะเจ็ดปีอาถรรพ์หรือเปล่านะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับก็ต้องขอแก้ข่าวด้วยนะครับว่าแฟนผมเป็นผู้หญิงนะครับผมไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชายนะครับแรกๆเนี่ยมีคนสงสัยเยอะว่าผมเนี่ยเป็นตุ๊ดเป็นเกย์นะครับคือผมไม่ใช่นะฮะผมไม่ใช่จริงๆนะฮะแล้วก็มีคำถามอะไรที่มันน่าสนใจนะอ้อมีคนถามบ่อยว่าผมชอบตัวละครตัวไหนมากที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลนะครับอ่าถ้าดราก้อนบอลผมแยกเป็นภาคๆเลยละกันเพราะผมจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยอคติกับตัวละครเท่าไหร่คือถ้าใครทราบดีนะครับผมเนี่ยดูดราก้อนบอลเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยด่าใครในดราก้อนบอลสักเท่าไหร่นะครับเพราะผมเป็นคนดูแบบว่าเปิดกว้างอ่ะคือจะดูแบบอนิเมะก็ได้มังงะก็ได้ดูภาคไทยก็ได้ซับไทยก็ได้คือผมไม่ค่อยแบบซีเรียสเท่าไหร่ดูแบบไหนผมสนุกหมดแหละเอาง่ายๆนะถ้าเป็นดราก้อนบอลภาคเด็กนะครับผมชอบโกคูภาคเด็กมากๆเลยเพราะผมรู้สึกว่า character มันแบบมันฮาแล้วก็ character มันได้มากที่สุดแล้วสำหรับโกคูภาคเด็กนะครับภาค Z ผมชอบโกฮังเพราะว่าโกฮังแม่งเท่มากๆภาค Z นะครับยิ่งโกฮังร่าง Ultimate เนี่ยผมบอกเลยว่ามันแบบว่าหล่อวัวตายควายล้มเลยคือจะเป็นตุ๊ดก็เพราะอย่างนี้แหละแล้วก็ถ้าเป็นภาคซูเปอร์เอ่อชอบเบจิต้าเพราะว่ารู้สึกว่าเบจิต้าเนี่ยมีความเป็น Family Man มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าตัวร้ายทั้งหมดถ้าว่าชอบตัวร้ายทั้งหมดเนี่ยที่ชอบตัวไหนมากที่สุดเลยเนี่ยถ้าตอนเด็กๆนะจะชอบเซลมากเลยนะแต่ว่าพอโตมาเนี่ยรู้สึกว่าชอบฟรีเซอร์มากกว่านะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมตามภาคซูเปอร์มั้งรู้สึกภาคซูเปอร์ฟรีเซอร์มันดูเป็นตัวโจ๊กๆตัวฮาๆดีผมก็เลยรู้สึกว่าเออก็ชอบฟรีเซอร์หน่อยแล้วกันถือว่าเป็นตัวร้ายอันดับหนึ่งในเรื่องดราก้อนบอลนะครับก็ชอบแล้วก็หลายคนคงสงสัยว่าผมเสพการ์ตูนเรื่องไหนบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยเสพเยอะมากเลยแต่หลังจากเรียนจบนะครับทำงานเลยเนี่ยพูดตามตรงว่าไม่ค่อยได้เสพเลยขนาดดราก้อนบอลเลยเนี่ยปกตินะครับผมเนี่ยจะอ่านมังงะดราก้อนบอลทุกอาทิตย์เพราะว่าผมต้องทำคอนเทนต์ใช่ไหมผมจะอ่านทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อนิเมะเนี่ยจะดูสลับอาทิตย์กันเลยนะครับหลังๆเลยเนี่ยผมก็พูดตามตรงว่ามังงะเนี่ยจะอ่านเยอะหน่อยเพราะว่ารู้สึกอนิเมะเนี่ย มันต้องใช้เวลาเยอะในการดูครับผมก็เลยไม่ค่อยดูอนิเมะสักเท่าไหร่แต่ก็ดูนะก็คือจะพยายามเดือนหนึ่งต้องดูอนิเมะเนี่ยประมาณสองครั้งจบให้ได้ตั้งแต่ภาคเด็กเลยนะจนถึงภาคซุปเปอร์นะครับแล้วก็มังงะเนี่ย ยังพยายามอยู่นะคืออาทิตย์หนึ่งต้องอ่านจบทุกครั้งนะครับคือเอาง่ายนะเวลาผมอ่านจบครั้งหนึ่งเลยเนี่ยมันก็จะสามารถเก็บเรื่องราวนะครับได้เยอะเลยแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารดราก้อนบอลเลยหลังๆมันไม่ค่อยมีใช่ไหมผมก็เลยพยายามไปอ่านตามบอร์ดเมืองนอกนะครับจนทำให้ผมเห็นในพวกดราก้อนบอล fan art ผมก็เลยมาเล่าให้ฟังนั่นแหละครับเอาง่ายๆนะคือจริงๆทุกคนน่ะสามารถรู้เรื่องเกี่ยวกับดราก้อนบอลได้แต่อยู่ที่คุณนะครับไปค้นคว้าหรือว่าไปสืบหามาหรือเปล่านะอย่างผมเนี่ยก็อ่านหลายรอบอะเออเวลาคนไปอ่านหลายรอบมันก็เลยแบบว่าจำได้นึกได้หลายๆอย่างนั่นแหละฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะส่วนการ์ตูนเรื่องอื่นที่เสพเนี่ยตอนนี้นะครับก็มีวันพีซมีนารูโตะมี My Hero มีอะไรวะมีโคนันก็ดูนะโดราเอมอนคือผมเน้นการ์ตูนเก่าๆการ์ตูนยุคใหม่ๆไม่ค่อยดูแล้วมี My Hero เนี่ยที่รู้สึกว่าจะใหม่สุดนะครับมีอะไรวะมีอีกแหละแต่ว่า ส่วนใหญ่ตอนเนี้ยก็จะดองไว้ เพราะว่าแค่ดราก้อนบอลยังไม่มีเวลาอ่านเลยอ่ะคิดดูแล้วกันก็ดองดองไว้ก่อนแล้วกันช่วงนี้จะเน้นซีรีส์เยอะด้วยนะครับอ๋อมีการ์ตูนมาเวลเผื่อใครไม่ทราบนะจริงๆผมอ่านการ์ตูนมาเวลนะสมัยก่อน แต่ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะ drop ลงไปแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาตั้งแต่ที่ผมบอกไปมันก็ต้องนะอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วมันไม่ได้แบบว่าเหมือนสมัยเด็กๆอายุ 17 18 นะครับที่แบบวันๆเรียนเสร็จปั๊บแล้วก็ว่างในการอ่านหนังสือการ์ตูนนะครับโอ้โหพอเข้าวัยทำงานทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าเวลามันน้อยนะครับเวลามันน้อยนี่ขนาดเวลาที่ผมอัดคลิปเนี่ยตอนเนี้ยจะหกโมงแล้วแต่ผมต้องตื่นประมาณสิบโมงในการไปทำร้านชานมต่อนะครับแต่ก็มาอัดคลิปไงเพราะว่าถ้าไม่อัดวันนี้จะทำยังไงเพราะว่ามันครบรอบนะครับหนึ่งปีในการทำช่องใหม่นั่นแหละครับก็ทั้งหมดนี้น่าจะครบแล้วมั้งแต่ผมคิดว่าเนี่ยใครมีคำถามอะไรนะครับคำถามมาข้างล่างละกันผมจะทำนะครับเป็นถามตอบอีกเป็น part สองนะเป็น part สองนะจะทำต่อจากคลิปนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะลงในเร็วนี้แหละก็ถามตอบมาแล้วกันอยากจะรู้เกี่ยวกับอะไรบางคนอาจจะอยากจะรู้ว่าเทคนิคการทำ YouTube ยังไงการตัดต่อหรืออะไรก็แล้วแต่หรือบางคนอยากจะทราบว่าชีวิตประจำวันผมทำอะไรบ้างเนี่ยทำไมพี่ชอบบอกไม่ว่างอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูคือช่วงหลังจะทำคลิปเกี่ยวกับที่ว่าทำเป็น vlog หรือเรื่องราวต่างๆหรือการพูดคุยเยอะยิ่งขึ้นนะครับเอาง่ายๆนะพอยอด sub มันเยอะอ่ะมันก็แบบจะทำอะไรก็ได้แล้วอ่ะคือเมื่อก่อนยอด sub มันน้อยมันต้องเข้าใจอย่างหนึ่งคือผมก็ต้องพยายามทำให้แบบว่าเรียกยอด sub กลับมาให้มันได้เท่าเดิมพอตอนเนี้ยห้าหมื่น sub ผมชิลแล้วอยากจะทำคลิปอะไรก็ลงนะครับได้เห็นแน่นอนนะคลิปที่ผมตัดผมแล้วผมไปด่าช่างตัดผมเนี่ยเคยดูป่ะคลิปตำนานคลิปนั้นน่ะลงแป๊บเดียวนะครับทรงผมเดอะทอยอ่ะลงแป๊บเดียวนะครับสามแสนสี่แสนวิว อ่าเดี๋ยวได้ดูนะครับแต่ว่าช่องอันนั้นมันโดนแบนไปแล้วเดี๋ยวเรามาทำใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ไปตัดทรงอะไรดีวะ skinhead เลยไหมอย่าเลยหัวล้านอยู่ตัดไม่ได้นะครับก็ขอขอบคุณแล้วกันพูดมาเยอะจริงๆคลิปนี้มันก็แทบจะไม่มีสาระอะไรหรอกก็ถือว่าเป็นการพูดคุยแล้วกันว่าขอขอบคุณจริงๆนะครับที่กลับมาติดตามครบ ห้าหมื่น subscribe นะครับและถ้าใครนะครับชอบเกี่ยวกับดราก้อนบอลหรือการ์ตูนอะไรอื่นๆหรืออะไรอื่นๆก็ได้นะครับก็ขอติดตามแล้วกันช่องนี้นะครับคอนเทนต์จะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เลยเนี่ยต้องพูดว่าผมสามารถเคลียร์เวลาได้เยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ cast เกมอะไรต่างๆเนี่ยได้รับชมกันแน่นอนใครอยากให้ผมพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องอะไรในช่องนะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างละกันถ้าผมพัฒนาได้นะผมจะพัฒนาให้นะครับแต่บางอันเนี่ยถ้ามันแบบไม่ได้จริงๆเนี่ยผมก็คงไม่ไม่ทำนะครับอย่างบางคนเลยเนี่ยชอบมาพูดว่าทำไมพี่ชอบพากย์เสียงเนี่ยถึงพูดคำว่าครับเยอะจังทำไมพูดคำว่าเนี่ยนะเยอะจังเอาง่ายๆนะมันเหมือนกับว่าเป็นแบบ มันเป็นแบบคำพูดที่ผมพูดทุกวันอ่ะเป็นคำพูดที่แบบว่าเราติดอ่ะเราชินอ่ะจะให้ผมแบบไม่พูดอย่างเงี้ยมันก็จะดูรู้สึกแบบว่ามันจะขัดอ่ะในการทำคลิปอ่ะแล้วมันก็จะไม่สนุกเอาง่ายๆนะผมไม่สนุกในการทำผมก็เลย ช่างมันเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะอย่าลืมแล้วกันกด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวมีแน่นอนนะครับ คิว แอนด์ เอ Part ทู นะครับ Part ทู นะครับเดี๋ยวจะเอาจากคำถามนะครับเอ๊ะจากที่คนถามมาเนี่ยแต่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวไป part ทูนะครับแน่นอนไม่เกินอาทิตย์นี้แหละเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวรอให้มันแบบมีคำถามเยอะๆเพื่อแบบคำถามมันมาแค่ สองสาม คำถามไงมันน้อยไปเอาเยอะกว่านี้นะโอเคฝากไว้แล้วกันพูดเยอะแล้วไม่ได้แบบว่าออกกล้องนานไงตื่นเต้นตื่นเต้นโอเคไปกดติดตามด้วย Facebook Fanpage ผม OverReview YouTube OverReview นะครับเจ้าเดียวช่องนี้ทำคนเดียวแน่นอนนะครับไม่ว่าจะการตัดคลิปการพูดการอะไรต่างๆคนเดียวนะครับเพราะว่าเราไม่มีเงินจ้างใครนะครับโอเคขอบคุณแล้วกันที่ติดตามกันมานะครับหนึ่งปี กับช่องใหม่แล้วก็ ห้าหมื่น sub กับช่องใหม่นะครับขอบคุณแล้วกันเราจะก้าวไป หนึ่งแสน sub ให้ได้ภายในปีนี้ผมฟันธงไว้เลยปีนี้ยังไง หนึ่งแสน sub แน่นอนถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเราไม่อยากเอาอะไรไปการันตีนะครับแต่ก็ขอขอบคุณแล้วกันที่ตามกันมาสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับไปแล้ว นอนแล้วง่วงมากเลยอ่ะปิดคลิป